เป็น8พัดนะครับ เป็นเครื่องของคุณชำนาญครับ เปลี่ยนหลายอย่างครับตัวนี้ คุณชำนาญอยู่จังหวัด อุตรดิตถ์ครับ อาการก็คือ ลานสตาร์ทรูดเดี๋ยวตัวนี้ผมดูให้เนาะ ลานสตาร์ทรูดซ่อมเปลี่ยนได้เลย ช่างเปลี่ยนได้เลยเนาะ น้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ออกช่วยเช็คอย่างอื่นให้ด้วยครับ ถ้าเสียเปลี่ยน อะไรประมาณนี้เนาะครับ อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมเปลี่ยนอะไรบ้างครับ ก็ เปลี่ยนชุดคอยไฟครับ ชุดคอยไฟเปลี่ยน มันหมดสภาพนะครับ ดูสายไฟครับ สายคอยไฟเนี่ยครับ เปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็มีพวกไอ้อะไรบ้าง ปั๊มน้ำมันหล่อโซ่นะครับ ที่บอกว่ามันไม่ออกครับ เปลี่ยนปั๊มใหม่ปั๊มพัง ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆส่วนคาบิวคาบูเนี่ยผมล้างถอดออกมาล้างให้เรียบร้อยครับ ก็ใช้เป็นผ้าปั๊มตัวเดิมครับ เพราะว่ามันยังดีอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวทีนี้ก็ตัดภาพไปตอนสตาร์ทเครื่องครับ ลองดูครับว่ามันจะออกดีหรือเปล่าเนาะ ครับปรับคาบูใหม่เนาะ เมื่อกี้ลืมบอกไปครับ รายการเปลี่ยนมีอีก2รายการครับที่เปลี่ยนให้เนาะ คุณชำนาญเนาะสายน้ำมันเบนซินครับ ตัวนี้ ใส่สายดำให้เนาะแล้วก็ สปริงสตาร์ท ตัวใหญ่มันหักครับ เปลี่ยนสปริงให้ใหม่ครับ ต่อไปเรา มาลองสตาร์ทดูครับว่า น้ำมันหล่อโซ่จะออกดีหรือเปล่าครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ โช้คเนาะเปิดสวิตช์ ฝาห้องก่อน <laughs> ลองดูครับลองดู โอ้
เอาดีเนาะ โอเคครับโอเค ขนาดยังไม่ได้เร่งเครื่องเนาะจะออกดีเนาะ
อ่ะเรียบร้อยครับ ก็สรุปก็เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวผมจัดส่งกลับให้เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
ร็อคแอนด์ลาว คอยบอแนนคุณลาว ปรีชา ร็อคแอนด์ลาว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  ปรีชา ร็อคแอนด์ลาวไม่รอแต่เราใจ